สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วันอังคารค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูหญิงเช่นเคยนะคะในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะเด็กๆ เรื่องความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น เราต้องมาท่องอะไรคะ เราต้องมาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาท่องกันเลยค่ะ วันนี้ครูหญิงให้ท่องคำว่าแฟนนะคะ แปลว่าพัดลมนั่นเองค่ะ F A N แฟน พัดลมค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ F A N แฟน แปลว่าพัดลมนั่นเองค่ะ แล้วต่อไปคือกิจกรรมอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนั่นเองนะคะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบและเด็กๆรอกันทุกวันเลยใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้ครูหญิงจะให้เด็กๆไปออกกำลังกายกันในเพลง หมวดเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ และถ้าเราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเรียนรู้กันในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราทันสมัยมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายหลายอย่าง มีอะไรบ้างจะบอกให้เพื่อนเพื่อนฟัง เป็นคำศัพท์ ภาษาอังกฤษ แฟนคือพัดลม telephone คือโทรศัพท์ เครื่องปรับอากาศคือ air condition โทรทัศน์คือ television washing machine คือเครื่องซักผ้า วิทยุคือเรดิโอ ส่วน scanner คือเครื่องถ่ายเอกสาร rice cooker คือหม้อหุงข้าวอยู่หลังบ้าน ส่วน iron นั้นคือเตารีดไงเพื่อนเกลอ แฟนคือพัดลม telephone คือโทรศัพท์ เครื่องปรับอากาศก็คือ air condition โทรทัศน์คือ television washing machine คือเครื่องซักผ้า วิทยุคือเรดิโอ ส่วนสแกนเนอร์คือเครื่องถ่ายเอกสาร rice cooker คือหม้อหุงข้าวอยู่หลังบ้าน ส่วน iron นั้นคือเตารีดไงเพื่อนเกลอ
ที่เกิดจากของใช้ใช่ไหมคะ ซึ่งได้แก่ มีด ตะปู เข็ม กรรไกร ช้อนส้อม พัดลม ปลั๊กพ่วง และน้ำยาล้างห้องน้ำใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ และวันนี้นะคะครูต่ายก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของความปลอดภัยจากของมีคม ซึ่งของมีคมก็คือสิ่งของที่มีความแหลมและคม สามารถบาด ตัด หั่น เฉือน สับ ฟัน แทง สิ่งต่างๆได้นะคะเด็กๆ โห ฟังดูแล้วน่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือความปลอดภัยจากเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าคือสิ่งของเครื่องใช้ที่ต้องใช้ไฟในการทำงานนะคะ คือการเสียบปลั๊กนั่นเองนะคะเด็กๆ สิ่งของมีคมและเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นสิ่งที่เราควรระวัง เพราะอาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บและเกิดอันตรายได้นะคะเด็กๆ มาเรียนรู้ความปลอดภัยจากของมีคม อย่างแรกเลยนะคะเด็กๆ กรรไกรค่ะ กรรไกรจะมีอยู่หลายประเภทเลยนะคะ ได้แก่กรรไกรสำหรับตัดสิ่งของต่างๆ มีกรรไกรสำหรับผู้ใหญ่และกรรไกรสำหรับเด็กนะคะ กรรไกรตัดผม กรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดกิ่งไม้ และกรรไกรตัดหญ้านะคะ กรรไกรเหล่านี้เป็นสิ่งของที่มีความคมมากนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องระวังไม่ควรนำมาเล่นหรือนำมาใช้นะคะ หรือถ้าเด็กๆจะใช้กรรไกรสำหรับเด็ก เด็กๆต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ ไม่ควรนำมาใช้โดยลำพังนะคะเด็กๆ ต่อมาคือมีดนะคะ มีดก็จะมีอยู่หลายแบบตามประเภทการใช้งานเลยนะคะ ซึ่งเด็กๆจะเห็นมีดอยู่ในครัว เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ทำอาหารใช่ไหมคะ และมีมีดอีกอย่างหนึ่งคือมีดคัตเตอร์นะคะ ใช้สำหรับกรีดกระดาษและก็สิ่งของต่างๆนะคะ มีดจะมีความแหลมคมมากๆเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆไม่ควรนำมาใช้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือส้อมนะคะเด็กๆ ยิ่งเป็นส้อมของผู้ใหญ่ยิ่งมีความแหลมมากนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราควรเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ควรนำมาเล่น อาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนในภาพนี้เลยนะคะ ต่อมาเข็มสำหรับเย็บผ้าหรือเข็มกัดต่างๆนะคะ ก็เช่นกันมีความแหลมคมมากๆเลยค่ะ ปากกา ดินสอ หรือสีที่เด็กๆใช้ในการเขียนหนังสือก็เช่นกันนะคะ มีความแหลมมากๆเลย เวลาใช้เราต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะถ้าเราไม่ระวังนะคะ อาจจะทิ่มโดนเราหรือโดนเพื่อนๆได้นะคะ ต่อมาเป็นอุปกรณ์สำหรับซ่อมแซมบ้านนะคะ เช่น ตะปู เลื่อย ไขควง ประแจต่างๆนะคะ อุปกรณ์เหล่านี้เป็นของผู้ใหญ่นะคะเด็กๆ ใช้ในการซ่อมแซมบ้านหรือของเล่นของใช้ในบ้านของเรา เด็กๆไม่ควรนำมาเล่นเลยนะคะ อันตรายมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายไม้แหลมคมต่างๆนะคะ เช่น ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบอาหาร หรือไม้จิ้มฟันนะคะ เวลาที่เรารับประทานอาหาร เราควรนั่งรับประทานอาหารให้เรียบร้อย ไม่ควรเดินไปเดินมาหรือวิ่งนะคะ เพราะอาจจะทำให้ไม้แหลมต่างๆ ทิ่มโดนตัวเราหรือโดนคนอื่นได้นะคะ สิ่งของและอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ ล้วนทำให้เด็กๆได้รับอันตรายทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่อเด็กๆไปสัมผัสสิ่งของหรืออุปกรณ์เหล่านี้ ก็จะทำให้เด็กๆเกิดบาดแผลและมีเลือดออกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง เก็บอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ให้เป็นระเบียบ และเด็กๆห้ามนำสิ่งของและอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้มาเล่นโดยลำพังเด็ดขาดเลยนะคะ ความปลอดภัยจากเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเตารีดค่ะเด็กๆ เตารีดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อใช้งานจะมีความร้อนสูงมากเลยนะคะเด็กๆ เพื่อจะทำให้เสื้อผ้าของเราเรียบนั่นเอง เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ใช้งานอยู่นะคะ เด็กๆไม่ควรเข้าไปใกล้ หรือเอามือไปสัมผัสโดนส่วนหน้าของเตารีดนะคะ เพราะความร้อนของเตารีดจะทำให้มือและผิวหนังของเด็กๆ เกิดการแสบร้อนเป็นแผลผุพองได้นะคะ
ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการใช้เครื่องไฟฟ้าอย่างปลอดภัย และการใช้ของมีคมอย่างปลอดภัยไม่ให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของเรา เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนใบงานวันนี้ค่ะเด็กๆครูหญิงจะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ รูปอะไรคะ นี่ค่ะเด็กเล่น ตุ๊กตานะคะ หรือว่าเล่นของเล่นนั่นเองค่ะ เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้ครูหญิง และก็ครูหน่อย แล้วก็เพื่อนๆของเราได้ดูในไลน์ด้วยนะคะ เด็กๆจะเรียนกับครูหญิงอีก 2 วันค่ะ และเราก็จะได้มาเจอกันที่โรงเรียนแล้วนะคะ เพราะว่าโรงเรียนของเราจะเปิดแล้วค่ะเด็กๆ ส่วนวันนี้ครูหญิงต้องบ๊ายบายเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ